สวัสดีครับ ผมเซลแซบนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้พามาดูเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะ เป็นตัว Mitsubishi Xpander นั่นเองนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะ และก็คันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะอ่าไม่ธรรมดา ก็คือเขาจะมีเป็นตัว จี แอล เอส นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยได้มาเป็นตัว จี ที ปี สองพันสิบเก้า นะ กับคันนี้นะครับ ราคาพิเศษจริง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครมองหาเป็นรถครอบครัวอยู่นะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง ผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ น่าจะถูกใจเลยทีเดียว เพราะว่าได้เป็นแบบรถอเนกประสงค์นะใช้งานในครอบครัวนะครับ สามารถพับเบาะเก็บเบาะได้ด้วยนะครับสำหรับแถวที่หกที่เจ็ดด้านหลังนะครับ เป็นตัว พับเบาะได้นะ และตัวนี้ได้ในส่วนของเรื่องออปชันเพิ่มเติมเข้ามาอย่างแรกเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าดีกว่าเนาะอย่างแรกนะครับก็คือจะได้มาเป็นแบบเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเบาะหนังเดิมโรงงานนะ พวงมาลัยนะครับให้มาเป็นแบบ multifunction และอีกอย่างหนึ่งได้เป็นในส่วนของ push start ด้วยนี่แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้มาเลยนะ อันนี้คือเดิมโรงงานมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับเขาให้แบบหน้าจอถอยหลังมานะ เป็นจอเดิมโรงงานนั่นเองนะครับ แบบนี้คือของเดิมโรงงานนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาเราจะถอยหลังเนี่ยสามารถมองเห็นในส่วนของด้านหลังได้ด้วยนะอ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือเดิมโรงงานมีเพิ่มเติมมาให้นั่นเองนะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับไฟด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นไฟตัดหมอกเดิมโรงงานที่ติดจาก โรงงานมาแล้วมาให้นะครับ ก็คือไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟนะครับจะเป็นฮาโลเจนด้านหน้าแบบนี้นะอ่ะดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ ใครมองหาเป็นปี สิบเก้า นะครับที่ราคาตอนนี้ถือว่ากำลังดีเลยรู้สึกว่าปีที่แล้วขายอยู่ ห้าแสน นะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดขายอยู่ประมาณ ห้าแสน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะดีไซน์นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เป็นตัว Xpander ปี สองพันสิบเก้า และตรงนี้นะครับได้มาเป็นแบบสีดำด้วยนะสภาพค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็สำหรับด้านท้ายนะครับก็ โดยประมาณนะจะเป็นแบบนี้จะมีเป็นแถวที่สามนะครับมีผู้โดยสารนะครับกับคนขับด้านหน้าเห็นนิ้วผมไหมนะแล้วก็แถวที่สองนั่นเองนะครับแล้วก็แถวที่สามนะครับซึ่งแถวที่สามนะเราสามารถปรับพับเบาะได้นั่นเองนะถือว่าโอเคเลยนะครับสามารถพับได้นะแล้วก็ทำให้เป็นแบบระนาบเกือบระนาบเดียวกันเลยถือว่าค่อนข้างโอเคใครมองหานะครับก็ ทักทายเข้ามาได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สี่ศูนย์ สองสองเก้าเจ็ด นะครับ สภาพตัวรถนะครับค่อนข้างสวยนะอ่าใครแบบ มองหาไว้อยู่นะครับ ผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์แหละนะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยซื้อเงินสดนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์ถ้าพี่ลูกค้านะครับ จัดไฟแนนซ์เนี่ยก็จัดได้สูงสุดถึง รู้สึกว่าน่าจะ แปดสิบสี่ งวดมานะผ่อนกันสบายๆนะครับ แล้วก็แถวที่สองเนี่ยเราสามารถพับได้ด้วยนะ ถือว่าโอเคนะครับ ภายในถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ได้มาเป็นแบบเจ็ดที่นั่ง อันนี้น่าจะถูกใจเลย เลขไมล์นะครับ ตอนนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร กล้องเห็นไหมเอ่ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะ ถือว่าโอเคได้เป็นเกียร์ออโต้มานะครับ แล้วก็สภาพภายนอกโดยรวมถือว่าค่อนข้างสวยมากพอสมควรเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดฝาหน้าให้ดู อ่ะ ปิดไว้อยู่ <laughs> นะ อ่ะ สำหรับฝาหน้านะครับก็ ขอทำความสะอาดนะครับ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกหน่อยนึง รับรองได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถนะครับ มีการรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลเมตรด้วยนะ ถือว่าโอเคนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ตัวห้องเครื่องนะครับ ก็เดิมๆนะ เห็นไหมอ่ารถไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุมา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพถือว่ากริบเลยทีเดียวนะ ใครมองหานะครับ โทรหาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะ ใครอยากจะมาชมรถนะครับ พิกัดนะ อยู่แถวรามอินทรากมที่เจ็ดนั่นเองด้านหน้าเนี่ย ทางผมจะติดกับถนนใหญ่รามอินทราด้านหน้าด้วย เห็นไหมนะครับ แล้วก็เดินทางมาไม่ถูกก็โทรหาได้นะครับ จะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูที่อาชีพลูกค้านะว่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรพ่อค้าแม่ขายนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยออกรถได้นะ แล้วก็ อาชีพชัดเจนดีกว่าเนาะแล้วก็ถ้าไงก็โทรปรึกษากันนะครับว่าอาชีพประมาณนี้สามารถออกรถได้ไหมแบบนี้ได้ไหมนั่นเองนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถก็ทักทายได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นตัว จี ที อย่างที่บอกไว้ตัวท็อปนะอ่ะสนใจไงติดต่อทักได้ได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าใครสนใจรถสวยๆแบบนี้ทักทายได้นะยังไงวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ